คุณกฤษดา <laughs> โอ้โห ต้องให้ signal นะ ให้ symbol เอาไปเลย แปลว่าทางฝั่งคนรู้จักคำว่าฝั่ง yes และ no นะฮะ แล้วก็โอเค ดีมากครับ นี่คือสิ่งที่มันถูกต้องที่สุดในส่วนตัวลุงนะครับว่า ลุงหงอกนะ เป็นคนที่ไม่นับถือศาสนาใดศาสนาหนึ่งโดยเฉพาะ ถูกต้องครับ ยืนยันได้ถูกต้องครับ แต่ลุงหงอกเคารพและเข้าใจทุกๆศาสนา สรุปคือลุงไม่ได้นับถือศาสนา แต่ใช้หลักคำสอนที่ดีของแต่ละศาสนา ถ่ายทอด ถ่ายเทให้กับกันและกัน โดยเฉพาะยิ่งดำรงและดำเนินชีวิตถูกต้องครับ นะฮะ ถ้าทุกคนในโลกนี้นะครับ เข้าอยู่ในกรอบอ้างถึงอ้างอิงเวลานี้ครับ สันติสุขเกิดขึ้นทุกตารางเมตรของโลกใบนี้ พยายามครับผม ช่วยกันนะฮะ ทางฝั่งลุงถือว่ายืนยันว่ามันเป็นไม่เปลี่ยนแปลง โอเคนะครับ ยืนยันไม่เปลี่ยนแปลง เพราะสิ่งนี้ลุงใช้กับสิ่งนี้มาตั้งแต่ปี 40 กันแล้ว เผยแพร่เผื่อแผ่แล้วก็แบ่งปันนะ มาถึงวันนี้เราอยู่ในบ้านหลังเดียวกันนะ TikTok Family โอเคนะครับ เพราะฉะนั้นก็ถือโอกาสนี้นะฮะ แจ้งเพื่อโปรดทราบหลายๆคน หลายๆท่าน ในอันที่จะใช้หลักตรงนี้ แต่เน้นหนักมากคือเรื่องธรรมชาตินะครับ เรื่องธรรมชาตินะครับ เรื่องธรรมชาติในตัวเรากับสิ่งแวดล้อมนะครับ ใครจะว่าไงเรื่องธรรมชาติก็รับฟังได้ทั้งหมดแหละ ฝั่งลุงรับฟังได้หมด ไม่เคยย้อนแย้งใครทั้งนั้นนะครับ แต่ว่าก็อมยิ้มอยู่อย่างเดียว <laughs> อ๋อ เขารู้แค่นั้น เรารู้แค่นี้นะ แต่ผมก็ไม่เคยสวนใครนะ ให้รู้ เวลาต่อหน้าไม่เคยสวนใครเด็ดขาด ไม่เคยเด็ดขาด <laughs> ฟังอย่างเดียว สุดท้ายก็ประมวลภาพรวมเอาไว้ก่อนจากกัน อย่างเงี้ยเป็นต้น โอเค เข้าใจตรงกันแล้วตรงนี้ มันก็ไม่มีอคติต่อกัน ทุกครั้งทุกคนนะที่มาแชร์กับสิ่งเหล่านี้กับลุงนะ ลุงจะไม่เตะตัดขาใครอยู่แล้วล่ะ เป็นนิสัยส่วนหนึ่งก็แล้วกันนะ โอเค เมื่อรู้และเข้าใจสิ่งนี้ก็ต้องเผยแพร่เผื่อแผ่แล้วก็แบ่งปัน เห็นไหมฮะ ให้ทุกคนให้มากๆ คนเข้าใจในคอนเซปต์เดียวกัน ดำเนินเดียวกัน แล้วทุกคนพึ่งพากันโดยอาชีพ ใช่ไหมครับ โดยอาชีพ โดยอะไรก็ว่ากันไป องค์กรนั้นมันใหญ่โตขึ้นไปในหมู่บ้าน ตำบล อำเภอที่ท่านอยู่ ผมอยู่ผมก็ทำเหมือนกันนะ แต่ในทำสิ่งที่ในกรอบแคบๆ ตอนนี้มันเป็นกรอบกว้างเข้าไปแล้ว คือ TikTok Family นี่นะฮะ ที่ต้องเป็นสื่อกลางที่อย่างมั่นคงแล้วก็ถาวรสืบต่อไป แม่นบ่ โอเค